เศรษฐาขาขึ้นกระแสร้อนแรงเป็นแกงไตปลาเบียดแพทองธารตกขอบคะแนนพุ่งต่อวีซ่ายาวสวนดีลลับจบแค่ สิบ เมษายนนี้ แม้จะยังหลวมๆไปบ้างแต่ต้องยอมรับว่าการเดินทางไปตรวจงานมอบนโยบายของนายกเศรษฐาทวีสินที่สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชระหว่างวันที่ หกถึงแปด เมษายนที่ผ่านมาทำให้เรตติ้งคะแนนนิยมของนายกถุงเท้าหลากสีร้อนแรงขึ้นมาไม่น้อยน้องๆแกงไตป่าเมืองคอนกันเลยทีเดียวพูดกันแบบไม่ต้องเกรงใจและไม่ได้แซะเสียมนาทีนี้นายกนิดเบียดหนูอิงตกขอบไปแล้วที่เกาะสมุยนายกพักสองคืนทำการบ้านหลายอย่างหกสสของพรรครวมไทยสร้างชาติจากสองค่ายบ้านใหญ่ชุมพลกาญจนะและพงศักดิ์จ่าแก้ว นายกอบจคนปัจจุบันคอยเป็นกำลังหลักเสริมให้ฝ่ายราชการงานนี้ลงตัวเป๊ะแต่ที่ไม่ลงตัวนับถอยหลังต้องพังกันไปข้างคือศึกบ้านใหญ่กาญจนะกับจ่าแก้วต้นปีหน้าจะต้องสัปยุทธ์ห้ำหั่นประดาบกันในศึกชิงนายกอบจซึ่งชัดเจนแล้วว่าคุณป้าโสภากาญจนะอดีตสสประชาธิปัตย์ภรรยาชุมพลจะลงชนพงศักดิ์ กลับไปที่นครศรีแม้นายกจะมีเวลาไม่มากก็ทำภารกิจครบทั้งสักการะและห่มผ้าพระบรมธาตุกินแกงไตปลาขนมจีนและเปิดงานสัมมนาที่อำเภอสิชลรวมถึงแวะวัดเจดีย์ปิดทองไอ้ไข่โปรโมทการท่องเที่ยวสายหมู่ที่นครศรีมีรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติวิทยาแก้วภราดัยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพิมพัทราวิชัยกุลสสเขตสิชลให้การต้อนรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีปุ้ยพิมพัทรานั้นแข็งขันเอาการเอางานนาทีนี้คนเมืองคอนยกให้เธอเป็นหญิงเหล็กหญิงเก่งหญิงกล้าปรับครม.เมื่อไหร่ถ้าชื่อเธอหลุดคนเมืองคอนมีเครื่องแน่นอนอย่างไรก็ตามขณะที่คะแนนเศรษฐาดูร้อนแรงเป็นแกงไตปลาที่สุราษฎร์นครศรีแต่ที่กรุงเทพทำเนียบต้องดูย่างก้าวสำคัญกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งขณะเขียนต้นฉบับเล็กเลียบด่วนยังไม่ทราบว่ารัฐบาลเศรษฐาพาทางตันนโยบาย ห้าแสนล้านบาทด้วยสูตรไหนวิธีการใดไม่ว่าจะอย่างไรก่อนหน้านี้รัฐบาลได้ปรับแผนเรื่องงบประมาณประจำ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยขอปรับเพิ่มงบขาดดุลอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทนั้นทำให้งบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขาดดุลรวม แปดแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทก็ย่อมชัดเจนว่างบก้อนใหญ่ของดิจิทัลวอลเล็ตจะมาจากงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นแหละในขณะที่แนวโน้มการลดดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติก็น่าจะเกิดขึ้นตามที่นายกเศรษฐาตามจี้ตามชัยท่านผู้ว่าธปท.แบบน่ารำคาญในช่วงก่อนหน้านี้วันสองวันนี้หรืออีกไม่กี่เพลาการลดดอกเบี้ยก็คงจะช่วยผ่อนคลายให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้บ้างส่วนหนึ่ง กล่าวโดยสรุปสถานการณ์ในห้วงเวลานี้ เศรษฐาอยู่ในช่วงขาขึ้น แบบว่าสวนทางดิวลึกดิวลับ ที่ตู่จตุพรพรหมพันธ์ได้ดักคอพยากรณ์เอาไว้ว่า เศรษฐาหมดดิวแค่ สิบ เมษายนเท่านั้น เล็กเลียบด่วนขออนุญาตคุณพี่ตู่จตุพรต่อวีซ่าดิวให้อย่างน้อยถึง สิบ เมษายนปีหน้าก็เลยแล้วกัน